ครับวันนี้เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานอีกหนึ่งคลิปนะครับผมช่วงนี้ทำงานกลางคืนแล้วครับออกกะมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาคลองเปรมนะครับวันนี้สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็สูตรเดิมนะครับผมสูตรประหยัดนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมกับมันหมูเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดโมงสามสิบนาทีครับผมเดี๋ยวไปทยอยลงเหยื่อเลยครับ แต้มแรกนะครับผมใช้ได้อยู่นะครับสามนิ้วนะครับผมมีสามนิ้วหน่อยๆนะครับ ลงเหยื่อได้ ยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับผม
เอาพี่ไม่ปล่อยอ่ะ
ตัวแรกด้วยนะพี่ โอ้ยตัวแรกเลย ลงไหนครับ
สาวรถแถวนี้แหละ
โอ้ กินมันหมูนะครับผมใช้ขยับมาอีกหน่อยนะครับสี่นิ้วนะครับผม มันหมูเต็มปากเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์ สามนิ้วนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับมันหมูเหมือนเดิมนะครับผม ได้แต่คันที่เกี่ยวมันหมูเลยนะครับผมเม็ดโฟมเงียบจริงๆครับวันนี้ ดึงอย่างโหดนะครับผมไซส์สามนิ้วนะครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับผม ปลากินแต่มันหมูจริงๆครับวันนี้นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับมันหมูเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ทำงานดีครับ ไปเสานู่น อีกหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้ผม เปลี่ยนเป็นเกี่ยวมันหมูทุกคันเลยนะครับผม นี่ครับ ใส่ได้อยู่ครับใส่พาหลังครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์เดิมนะครับสามนิ้ว อีกหนึ่งแต้มครับผม สามนิ้วหน่อยๆนะครับ นี่แรกครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลองเปรมนะครับ จุดนี้จะอยู่หน้าการประปานะครับผม จุดนี้ผมก็ยังไม่เคยมาลงนะครับผมก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับ วันนี้ ตอนนี้สิบโมง สิบโมงสิบห้านาทีนะครับผม ครับนี่นะครับการ ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ผมบอกนะครับผม ก็อยู่ อยู่ตรงข้ามกับที่ผมนั่งเลยนะครับ นี่ครับ จุดที่ผมลงเบ็ดก็จะอยู่ตรงนี้เลย รถยนต์จอดได้นะครับผมก็จอดได้หมดคันเลยครับ นะครับ สภาพหน้าหมายนะครับ น้ำไหลได้หน่อยนะครับผม พอสายมาน้ำไหลหน่อยๆปลาถือว่ากินดีเลยครับผม ก็มีมากินตลอดนะครับผม แต่มันหมูครับมันหมูปลาเข้าดีกว่าเม็ดโฟมนะครับวันนี้ นี่ สภาพน้ำครับผม ไหลได้หน่อยครับวันนี้ ด้านข้างผมก็ลงได้นะครับผมนี่ครับ ก็จอดรถได้เหมือนกันครับลงได้ยาวเลยนะครับจุดนี้ ด้านนี้ก็ลงได้ยาวนะครับผมก็มากับมือสวิงแต่มือสวิง นอนไปแล้วครับผมพอออกกะมานะครับอยากมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะ มาลุ้นอีกสิบนาทีครับถึงสิบโมงครึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเก็บคัน นะครับ ประมาณนี้ครับสภาพหมาย คันชมพูมีอาการนะครับ เดี๋ยวลุ้นต่ออีกสิบนาทีครับเผื่อจะมีแต้มมาส่งท้ายนะครับผม ตะเพียนนะครับผม ใช้ได้อยู่นะครับตะเพียน เดี๋ยวลุ้นอีกห้าคันครับ อีกห้านาทีครับผม
ปลาอย่างวะ
ขาดปลากาย
อื้อหือ
ไม่ปลากายก็ปลาช่อนนะครับผมขาดไปเลยครับสายพีอีน่าจะโดนฟันพอดีแต่ผมว่าน่าจะปลาช่อนนะครับผม
ปลากายดิมันขึ้นอยู่ตรงนี้
นะปลากายขึ้นอยู่ทางนู้น
นะ
ไม่ปลากายก็ปลาช่อนนะครับผมมีสองอย่างเลย โอ้โหเสียดายถ้าไม่โดน ไม่โดนสาย นี่มีลุ้นนะครับผม ถือว่าดวงยังไม่ได้ครับวันนี้ ลุ้นต่ออีกหน่อยครับผม
เอ็ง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 
น่าจะเป็นแต้มส่งท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บแล้วครับ สิบโมงครึ่งแล้วครับตอนนี้
เอ๊ะ
มาส่งท้ายอีกหนึ่งครับ <laughs> กำลังทยอยเก็บคันนะครับ ผลงานปลารวมนะครับผมถือว่าไม่เหงาเลยครับผมปลากินเรื่อยๆนะครับมีแค่ช่วง ประมาณชั่วโมงแรกนะครับที่กินห่างหน่อยนะครับที่น้ำยังนิ่งๆอยู่นะครับผมนี่ครับ วันนี้ผมก็นั่งตกไป สามชั่วโมงนะครับผม เริ่มลงเหยื่อตั้งแต่เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ถึงสิบโมงครึ่งนะครับเนี่ย สิบกว่าแต้มอยู่นะครับผม แต่ก็เป็นไซส์แดดเดียวนะครับผมใหญ่สุดก็มี สี่นิ้วนะครับวันนี้นี่ครับ ที่เหลือก็เป็นสามนิ้วสามนิ้วกว่าหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม